วันนี้นะมาดูข้าวนาปรังครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคา ลดลงนะครับร่วงเลยครับพี่น้องครับ เปิดต้นปีมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ราคาข้าวเปลือกร่วงนะครับ ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาคงที่ก็ยังคงราคาดีอยู่พี่น้องครับทุกวันนี้นะครับ ก็ถือว่าราคายืนหนึ่งเลยนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับ ราคาคงที่นะครับ ก็ถือว่า ก็ดีนะครับ อยู่ในระดับที่ดีเหมือนกันครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับพี่น้องครับ ราคายังไม่ทรงตัวนะครับ ยังไม่กระเตื้องเลยครับพี่น้องครับ อย่างไรอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องครับ ขออย่าให้ร่วงอยู่ที่ตันละ แปดพัน นะครับ เจ็ดพัน กว่าก็พอครับ ช่วงนี้นะครับ ราคา ท้องตลาดนะครับ ของตลาดโลกนะครับ ปีนี้นะครับ มีคู่แข่งมานะครับ อินเดียก็ได้ปลด นะครับ แล้วก็เปิดการ ส่งออกข้าวขาวแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของประเทศไทยของเราครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ ช่วงนี้นะครับ ฤดูการทำนาปรังของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานของเรานะครับ บางส่วนนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับ ช่วงนี้นะครับ ข้าวก็ได้อายุแล้วนะครับ อีกสองเดือนข้างหน้านะครับ นะครับ ข้าวก็จะเริ่ม เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ต้องมาดูต้องมาลุ้นอีกนะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับมาพูดคุยเรื่องข้าวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับยังต้องเจอปัญหาหลายรอบด้านในการเพาะปลูกข้าวราคาข้าวเปลือกต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเป็นความท้าทายของพี่น้องเกษตรกร พี่น้องครับข้าวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยังคงต้องลุ้นอีกกันต่อครับพี่น้องครับแม้กระทั่งการส่งออกข้าวก็ต้องลุ้นครับพี่น้องครับ การทำนาแต่ละปีนะครับต้องใช้ต้นทุนสูงครับพี่น้องครับเรายังคงต้องเจอปัญหารอบด้านครับพี่น้องครับสำหรับการทำนานะครับแม้กระทั่งการส่งออกข้าวนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเราต้องสู้กันตลอดระยะเวลา สิบสอง เดือนนี้นะครับพี่น้องครับหลังจากที่ คู่แข่งของเรานะครับหลังจากที่ประเทศอินเดียกลับมาประกาศส่งออกนะครับเราต้องมองไปข้างหน้าแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าประเทศอินเดียนะครับจะทวงส่วนแบ่งตลาดข้าวที่หายไปกลับมาครับพี่น้องครับ ทั้งที่ต้นทุนการผลิตข้าวในแต่ละปีของประเทศไทยของเรานะครับเพิ่มสูงขึ้นทุกปีครับพี่น้องครับ การลดต้นทุนการผลิตพี่น้องเกษตรกรเองก็พยายามลดต้นทุนแล้วนะครับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ครับปัจจัยสภาพดินฟ้าอากาศนะครับต้นทุนการผลิตครับพี่น้องครับค่าน้ำมันนะครับสภาพภาวะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนะครับข้าวของก็แพงขึ้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับพยายามเรียกร้องครับให้ผู้มีอำนาจนะครับในส่วนของรัฐบาลนะครับอยากให้มีการเพิ่มทุนหมุนเวียนนะครับโดยเพิ่มงบประมาณเข้ามาสนับสนุนกลุ่มเพื่อชะลอการขายข้าวของเกษตรกรให้ได้ราคาที่ต้องการครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับข้าวสดนะครับราคาร่วงครับพี่น้องครับ ชาวนาพี่น้องเกษตรกรนะครับขายข้าวเปลือกได้เพียงตันละ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพัน บาทต่อตันเท่านั้นเองครับช่วงเวลานี้ครับพี่น้องครับนาปรังปีนี้ครับพี่น้องครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับฤดูการผลิตนี้นะครับ ชาวนาพี่น้องเกษตรกรครับหวังจะได้ข้าวนะครับราคาสูงครับพี่น้องครับเหมือนปีที่ผ่านมาครับ อาจจะต้องผิดหวังนะเพราะมีปัจจัยเสี่ยงหลายรอบด้านครับพี่น้องครับในเรื่องการกดดันราคาข้าวของพี่น้องเกษตรกรนะครับทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะครับ พูดถึงอาชีพเกษตรกรครับทำนานะครับพี่น้องครับทำนาทำแล้วขาดทุนนะครับทำแล้วทำทำไมนะครับทำแล้วไม่ยอมเลิกทำนะครับเพราะอาชีพของพี่น้องเกษตรกรครับก็เป็นอาชีพทำนานะครับทำตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าตายายมาแล้วนะครับเพราะเราทำนาแล้วเรามีข้าวกินนะครับเราต้องกินข้าวเราต้องทำนาครับพี่น้องครับอาชีพการทำนาครับเพราะว่าอาชีพในการทำนานั้นนะครับต้องลงทุนนะครับเกษตรกรที่ทำนาจริงๆนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ มีทั้งส่วนทำนาของตนเองครับทั้งเช่านาของผู้ให้เช่านะครับทั้งมีเกษตรกรที่มีต้นทุนที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นการทำนานะครับเกษตรกรที่ เช่าที่นานะครับต้องหยิบยืมนะครับต้องนำเงินมา จ่ายค่าเช่านะครับจ่ายค่าเช่าลงทุนทำนานะครับส่วนชาวนาที่มีต้นทุนที่ดีกว่าคือในทุนนะครับเวลาเขาทำนานะครับเขามีทุนนะครับเขาขายข้าวเขาก็ยังเหลือข้าวหรือได้กำไรมากกว่า เพราะฉะนั้นนะครับการทำนาแต่ละปีครับพี่น้องครับต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นทุกปีครับพี่น้องครับนี่แหละครับการทำนานะครับถึงแม้ว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับจะทำลดต้นทุนกันแล้วแต่นะครับแต่ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้คือปัจจัยภายนอกนะครับคือ สภาพเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็ค่าเงินบาทด้วยครับการทำนาทุกปีนะครับผลผลิตแต่ละปีจะได้ไม่เท่ากันครับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือปัจจัยสภาพดินฟ้าอากาศครับพี่น้องครับแต่ละปีนะครับสภาพดินฟ้าอากาศจะไม่เหมือนกันครับพี่น้องครับปีนี้เราอาจจะได้ข้าวดีปีต่อมาเราอาจจะข้าวไม่ดีนั่นแหละครับในแต่ละปีนะครับราคาข้าวก็ไม่เท่ากันครับปีนี้ข้าวน้อยราคาข้าวก็จะสูงนะครับปีไหนที่พี่น้องเกษตรกรทำนานะครับได้ผลผลิตเยอะๆนะครับ ราคาข้าวก็จะ ต่ำนะครับราคาจะลดลงครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ยากสุดของพี่น้องเกษตรกรของเราเป็นทุกๆปีครับพี่น้องครับและต้องมาเจอต้นทุนที่สูงขึ้นทุกๆปีในการทำนาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับปีนี้ สองพันหกสิบแปด ครับเราต้องวางแผนการทำนานะครับเพราะว่า เชื่อได้ว่าต้นทุนการผลิตสูงแน่นอนครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับนี้ สวัสดีครับ